เป็นไงวะ
ส่วนลดค่ะ
คูปองส่วนลดคือถ้าถ้ามีเวลามีคูปองเนี่ยมันจะแบบมีส่วนลดที่ที่ที่เยอะอยู่
ลดเพิ่มมาอีกค่ะ
ลดเพิ่มได้
แต่
ก็คือแบรนด์เนี่ยลดให้อยู่แล้วเราลดเพิ่มไปอีก
แต่ผมอุ้งนี้แบบยังเพิ่งขายของเลยว่ะถ้าสมมุติว่าถึงหกหมื่นเนี่ยผมบอกความลับไอ้แน็กเกี่ยวกับกามินหนึ่งเรื่องเลย ถ้าถึงหกหมื่นนะ อันนี้เรื่องจริง
เลยเหรอ เราขายเพื่อนเลยเหรอ
ขายเลยเพราะมันมันมันจะไลฟ์สุดท้ายเลยมึงบินเรื่องของมึงเลย
อ๋อ
ถูกป่ะถ้าถึงหกหมื่นกูเฉลยเลยอะ
อ่ะไอ้แจ็คเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ค่อยอยากเจอมันบอกเขาไปบอกเขาไป
약간 찰리는 잭님을 별로 보고 싶지 않 다고 하 셨어요.
ชาลี ชาลี speak
ความลับมันเยอะ
ชาลีโทรมาเรื่องอยู่
왜냐면 비밀 을 너 무 너무 많이 알, 알아가지 고
아, 오랫 동안.
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
ชาลี ชาลีอยากหกหมื่นก่อนรอหกหมื่น
เธอ best friend
시청자가 육만 명 되면 비밀을 하나 말해준다고 하셨어요.
어,
เราบากคิวแล้วเราอันตรายขึ้น
찰 리,
ชาลี
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
찰리 오!
เลย
Please come here, come here, come here, everyone, come here.
ฝากไว้ ก่อน
Secret, secret. 아!
เออ
아니 같은 데 깨물었어요. 같은.
กลับที่เดิมเลยนะ
หกหมื่นนะหกหมื่นนะพูดเลยอ่ะ
อ่ะไปเร็วเพื่อนเพื่อนช่วยไลค์ช่วยแชร์ ช่วยกดเข้ามาดูด้วย เราจะได้รู้ความลับก็วันนี้แหละ
หน้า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 กลมนะแต่บางคนก็บอกว่าชอบหน้ากลมแบบนี้แมวกูไม่ฟังมันหรอกเดี๋ยวความลับรั่วไหล
แน็ก แน็ก แน็กแน็กแน็ก
그 눈썹 에
แน็กกามินกามินจะจะกลับเกาหลีอ่ะกามินขอกรีดคิ้วตรงนี้หน่อยได้ป่ะ
I don't know.
เอาเด้
เอาดิมาเอามาไอ้แน็กเร็ว
โกนหัวก็ได้ไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่ต้องทำงานไง
เฮ้ย ไอ้แน็กกันนี่หน่อยกันตรงนี้หน่อย
ถามถามพี่ปู
เออ
ยูยู
กับอนุมัติยัง
ยูยูยูกันได้ไหม
เออ
그 눈썹 정리할 수 있는지.
어, 저 눈썹 정리 잘하는데 이 눈썹을 복구할 수는 없을 것 같고 차라리 이쪽까지 같이 하는 게 어떤 어떤
ถ้ากันคิ้วให้เป็นทรงเนี้ยค่ะเขาทำเก่งอยู่แล้ว
เหรอเอาลองหน่อยมา
แต่ข้าง
아,
ลองหน่อย
ที่บาดไปแล้วคงทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งให้อะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้แน็กเอามา ไอ้แน็กเอามีดโกนมาดิ
ทำไมทำไมที่ที่เกาหลีมันต้องต้องการคิดสองข้างไม่เข้าใจ
ปกติเขาก็ทำสองข้างไม่
ไม่ไม่ไอ้การบากอย่างเงี้ยทำไมต้องสองข้างทำไมข้างเดียวไม่ได้มันมันเป็นอะไรนะ
มันจะได้อันตรายเพิ่มขึ้นไงกันสองข้างอะ
แม่เหมือนเหมือนว่ามันเป็นอะไรนะถามให้หน่อยเลย
아, 왜 눈썹을 이렇게 정리하면 안 되는지 이렇게 하고 있냐 고.
เดี๋ยวกันไปกันมากูไม่เหลือ
아,왜 안 되냐고 물어보 는 거예요?
네. 네,
아니, 한,
두, 두 쪽 다 못하는지 양 쪽 다 못하는지 왜 못하는지.
อืม
เพื่อนๆอย่าลืมไปกดดูตะกร้ากันนะคะวันนี้โปรดีมากนะคะ
그냥 다 해도 돼 요.근 데 아, 이,이, 일 단 이 거는 되게 어렸을, 한국에서 되게 어렸을 때 막 학생들이나 양아치들이 좀,
สครับหนึ่งกระปุกได้สบู่อีกหนึ่งกล่องนะคะ จาก สามร้อยเก้าสิบ เหลือสองร้อยห้าสิบห้า
어, 막 하 는,막 멋으로 한 다기보다는 딱 인 식이 약간 그 러다 보니 까
นะคะ โปรโมชั่นของตั้มตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดโค้ดส่วนลดจาก TikTok มาด้วยนะคะเพื่อน
오히 려 그냥 살리는 눈썹 자체가 이쁘니 까
ๆอยู่ซ้ายมือบนนะคะจะเป็นโค้ดส่วนลด TikTok นะคะ
안 건드는 게 저는 더 이쁠 것 같아요.
เพราะว่าเหมือนเอ่อสำหรับที่เกาหลีอะค่ะคือมันบาดสองข้างได้ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าคือมันมี
กดตรงอีโม อีโมติคอนสีแดงๆเลย
image จำของคนเกาหลีอะค่ะที่มองว่าแบบพวกเด็กๆหรือว่านักเลงเขาจะชอบบากคิ้วกันแบบนี้ก็เลยแบบ
ใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อย ใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อยมองตากันหน่อย
ไม่ค่อยอยากให้ทำแล้วก็พี่แน็กคิ้วทรงสวยอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ค่อยอยากให้ทำอะไร
เอาผมผมมันนัก
มองตามองตากันหน่อยมองตากันหน่อย
ผมมันนักเลง
눈 마주
ไอไอ
อันตราย
쳐 달 라고 해서
ไอ One
เอ
two three one two three
อ
ผมว่านักเลงอันตรายบอก
วิดีโอวิดีโอ and and ใกล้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 
위험 한 남자 라고 하셨 어요.
ของของไม่
ใกล้ๆนะ
찰리가 위 험한 남
ขายแล้วตอนเนี้ย
one
자라고.
เพื่อนๆอย่าลืมไปกดดูตะกร้ากันด้วยนะคะ
two three จ้องไปจ้องไปใกล้ใกล้แน็กคุณเอาหน้าใกล้เขาหน่อยครับ
ตัวสบู่เขาอะ ตัวสบู่หอมมากนะคะแล้วใครที่อยากได้สบู่นะคะเพื่อน
บอกว่าไม่ไม่แต่ใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวมันตัวอย่างที่ไม่ดีในนี้
ไม่มองมองหน้าเฉยครับมองหน้าเออ
ๆสครับ สครับนะคะ คือกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็ขัดดี
โอเคขอบคุณ
เออ
มากตัวเนี้ย
มากครับ
ไม่คือคือจะบอกว่า
พอสครับไปแล้วมันจะแตกตัวเป็นน้ำ
บอกเข้าไปผมว่าอันตรายผมเนี่ย
위험한 남자 라고.
โคตรคน โคตรคนอันตราย
그리고 엄청 위험하대.
อ้อมช่องมาเด็
위험하다.
โอ้คุณล้อแบบไม่ให้เกียรติ
왜 자 꾸?
คิ้วที่ปากมันเลยอ่ะ
I want you dangerous.
คือคุณไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเกรงขามขึ้นเหรอ
이거 눈썹을 이렇게 했는데도 위험해 보이지 않냐고.
Yes, 애기가 장난치는 것 같아요.
เหมือนเด็กมาแบบกรีดเล่น
พี่แน็ก
โอ้มันเด็กเมื่อกี้เล่น
Baby,
ไม่ชาลีอ่ากามินไอแน็กเวลามองตากามินมันชอบเขินนะนะ
땡 나이.
약간 눈 마주칠 때 찰리는 약간 부끄러움 탄다고 하셨 어요.
เออ รู้ว่ามันชอบเขินนะ
찰리,찡 찡.
มันมันมันเขินนะกามิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ตะกร้าฮอตมากนะคะ ตะกร้าหนึ่งนะ ตะกร้าสครับนะคะ ที่ได้เอ่อซื้อสครับหนึ่งกล่อง
มันเขินมันเขินมันเขิน
หนึ่งกระปุกนะคะ ได้สบู่อีกหนึ่งกล่องฮอตมากนะคะเพื่อนๆตอนนี้
นี่กว่าจะตัดสินใจบากนี่คือกูคิดจริงๆนะว่า
ตั้มพูดอะไร
근 데 근데
กู
มึงบากได้ปะล่ะ
뭘 근데 뭘 해도 이뻐서 괜찮아요.
แต่ว่าพี่แนททำอะไรก็หล่อนะคะไม่เป็นไรทำได้ทุกอย่าง
ไม่กล้าพูดเสียงดังอ่ะ ขายของไง
อะไรวะโคตรดูอันตรายเลยทำไมหมดกันโอ้โห
그리고 찰리는
อุตส่าห์ถ่ายข้างยังไม่เคยแบกเหมือนโดนมีดฟันแบบนี้มาก่อนเลยนะนี่
บากหน่อยบากหน่อยอ่ะก่อน
너
แน็กแน็กมีความในใจจะบอกกามินก่อนก่อนบินกลับ
그리고 찰리는 이렇게 이쪽으로 머리, 머리 가르마 이쪽으로 타는 게 더 훨씬 이뻐요.
อ่ะ
แล้วก็พี่แน็กแสกข้างไปทางซ้ายมือดูหล่อกว่านะคะ
เอาไหม ไอ้แน็กเอาดิ
저는 이미 찰 리를 엄청 파악했어요.
อ๋อ
그래서 찰리가 어떤 어떤 머리가 어울리나 했, 봤는데 오 대 오로 하던지 아니면 바, 머리를 오른쪽에서 왼쪽으로 넘기는 게 더 잘생겨 보여요.
มึงกามินเขาดูออกแล้วนะคะว่าพี่แน็กทำทรงไหนถึงจะดูดีก็คือแสกกลางไปเลยหรือว่าแสกจากอะไรนะคะ
จริงๆ
ไปไป
ทรง
จริงๆ
ทางนู้นนะคะไปทางซ้ายมืออืม
ทรงเทพพิทักษ์
โอ้
หรือเราทำทรงเทพพิทักษ์เหมือนเดิม
ย อ้าวเนี่ยทรงขัดใจแฟนของแท้โดนขัดตั้งแต่คิ้วโดนขัดตั้งแต่บากโดนโดนหมดเลยแม่งไงแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนี่คือเขาชอบเขาชอบเขาชอบแสงนี้ใครเอาประหลัดขีกออกจากหัวก่อนเนี่ยเออ
ไอ้แน็กตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่
เนี่ย สามเอ็ดแต่สมองกูสิบเจ็ด
ใกล้ละใกล้ใกล้หกสิบเคละ
ใกล้ยัง
เดี๋ยวเราจะได้ใกล้รู้ความลับละ
ใกล้รู้ความลับแล้วเตรียมตัวเลย
ใกล้ละ เพื่อนๆนะรีบรีบไลค์รีบแชร์นะคะ จะได้มีคนเข้ามารู้ความลับด้วยกันเยอะ
มีคนฝากถามแน็กมาครับจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
어, 팔천 명만 더 들어오면은 비밀을 알려줄 수 있을 것 같아요.
จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
เข้ามาอีกแค่แปดพันคนก็จะรู้ความลับแล้วนะคะ
ๆ เออ
육만 명, 육만 명.
เอาให้ถึงหกหมื่นคนเลยนะคะ
จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
팬들이 언제 몇 살에 결혼할
คุณจะแต่งงานอายุเท่าไหร่
นู่นคุณถามเขานู่น
건지
คุณจะแต่งงานตอน
저요?
아니요, 찰리한테.
อายุเท่าไหร่
찰 리, you want uh, how old you want marry?
เออ
อ่า
เอาเราอย่าตะกุกตะกัก เราอย่าตะกุกตะกัก
ก่อนจะแต่งงานอะมันควรจะต้องคบกันก่อน
อ๋อ
คือกูไม่อยากเล่นอะไรหน้ากล้องแล้วต้องจริงจังก่อนแล้วก็แบบ
คุณต้องจริงจัง
결혼하기 전에 먼저 사귀어야 된다고 하시네요.
당, 당연하죠.
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่
당연 히 안 사귀고 결혼.
ต้องคบก่อนแล้วค่อยแต่งงานนะคะ
ใช่
อันนั้นเป็นธรรมดา
เพื่อนๆค่ะ
ซึ่งต้องได้เล่น
ธรรมดา
บอดี้
มุกพวกนี้แล้วเพราะผมเป็นคนจริงจังกับชีวิตแจ็คผม
บอดี้โลชั่นเนื้อบิงซูนะคะ packaging สวย
ก็
โตแล้ว
มากนะคะ
คุณรู้ผมรู้คุณจริงจังกับชีวิตอะคุณตั้งเป้าประมาณอายุเท่าไหร่
เหลือสองร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะเพื่อนๆสามร้อยบ้านเท่านั้นนะคะเนื้อแบบเนื้อดีมากเป็นเนื้อบิงซู
เราบอกไม่ได้มันต้องพร้อมที่คบกันแบบจริงจังโดยที่ไม่ใช่แบบแสดงหรือเล่นอะไรที่มันดูทำให้คนอื่นเสียใจตอนหลังได้แล้วก็
저 진지하 게 생각 하고 있다 고 지 금
ต้อง
เนื้อเขา
말씀
จริงจังก่อน
คือแบบ
을
แล้วก็คบกันพอคบกันก็ต้องใช้เวลาดูว่าสันดานแต่ละคนสันดานกูเป็นยังไงให้เขาเห็นก่อน
이 건 진 심으 로 시간을 공들여 가지 고 결혼할 건지 어떻게 할 건지 에 대해 서 약간 그 런 얘 기를
แล้วก็แต่ละคนเป็นยังไงแล้วเราก็ถึงจะแบบเออแล้ววันไหนที่เราพร้อมปุ๊บเราก็ จัดงานแต่ง
จัดงานแต่งเลย
เออ
แต่งที่ไทยหรือเกาหลี
준비가 되고
แต่งที่ไทยดิ
두 분 다 마음이 똑
ยู
แต่งสองที่เลยเพราะว่า
같으 면 그때
저
ครอบครัวที่นี่ทีนึงแล้วก็ที่นู่นที
맞 아요, 맞아 요. 결 혼 은 신중 해야 돼요.
มีลูกเลยไหมแต่งงานปุ๊บ
ปักผิด
การการแต่งงานต้องคิดเยอะๆหน่อยนะคะ
มึงให้กูพร้อมไปทีละเรื่องได้ปะ
ต้องคิดอย่างระมัดระวังรอบคอบนะคะ
พอไปทีละเรื่อง
กู กูกูกูแต่งปุ๊บกูท้องเลยไม่เห็นเป็นไรเลยมึงก็แต่งแล้วท้องเลย
เพื่อนๆคะอันนี้คือขึ้นฮอตมากนะตัวบอดี้โลชั่นเนื้อ
อยากได้ลูกผู้หญิง
เออ
บิงซูอันนี้นะ
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
กามินกามินอยู่แต่งปุ๊บแล้วอ่ายูจะมาอยู่ไทยเลยไหม
ให้เขาคุยกันไปก็คือขายของนะฉัน
แต่งงานปุ๊บอะยูจะมาอยู่ไทยหรือว่าเกาหลี
เนื้อมันซึมแบบเนื้อบิงซูแบบมันซึมไปเลยแล้ว
결 혼 하 면 태국 에 살 건지 아니 면 한국 에 계 실 건지.
หอมมากเหมาะมากกับการ
결혼 하면 은
เพื่อนๆใช้สครับเสร็จแล้วเพื่อนๆต้องใช้ตัวบอดี้โลชั่น
Thailand Korea
สงสารนะ
maybe
ไปไปกลับกลับ
ฝ่ายขายก็ขายไป
อืมคนขายก็
찰
ฝ่ายคุยเขาก็ไม่
ขายไปอืม
리가 한국에서 살지 못할
ยอมขาย
จริงๆ
것 같고
จะบอกว่า packaging ดีมาก
잠깐만 잠깐만 왜 제가 찰 리랑 결혼 한다고 생각하고 있죠?
สวยมาก
잠깐만 잠깐만 잠깐
ดู
เหมือน
만
ไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดว่าได้แต่งงานกับพี่แน็กอยู่
เพื่อนๆกดตะกร้าได้เลย
ว้าย เหรอ
아니 아니 그 상상해봤어요. 생각해 봤어요.
แต่ว่าลองลองจินตนาการดูอะค่ะว่าแบบได้แต่งกับพี่แน็ก
내가 정말 태국 태국에서 일하 면 서 결혼을 하게 되
มันซึมไปเลย
เขาเขาเขามีความพิเศษหลายอย่าง
면은
ยังไงอ่ะ
คล้ายๆผมของผมก็คือเป็นพวก
maybe maybe 사, 여기서 살아야겠죠?
พวกเห็น
태국에서
ก็จินตนาการว่าถ้าได้แต่งงานก็อาจจะอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
대 신 대신 저는 이, 일 을 일을 쉬고 싶거나 막 그러지 않고 저는 쉬면서도 일을 아 쉬면서래 일을 계속 쭉 하고 싶은 사람이라서 어 약간 저는 일이 일이 계속 있고 할 수 있으면은 여기서 살면서 하고 싶죠.
อุ้ยมีเรื่องแล้ว
ก็อยากจะทำงานต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่ไปก็อยากทำงานไปเรื่อยๆยาวๆไปค่ะ
อ๋อเห็นไหมล่ะแน็ก
เฮ้ยให้เขาเล่าเนี่ยเรื่องเรื่องเดจาวูอ่ะให้ยูเดจาวูอ่ะหลายเรื่องอ่ะอยาก
ไปอีกเจ็ดพันคนเราจะ
그 데자
ฟัง
ได้รู้ความ
뷰
เรื่องอะไรเด
ลับ
같은 얘기를 좀
จาวู
เราจะได้รู้ความลับ
하셨 으면 좋겠다고 하셨어요.
데자뷰, 아, 데자뷰. 어, 태국에서 어, 어떤 제가 어, 제가
สวยป่ะ
มันเขาน่ารัก
สวยดิแฟนคุณอะ
까먹 었는데 찰리한테 어, 나 지금 이 장면 봤다. 진짜 데자뷰였어요. 그 아마 태국에서의 활동이었을 거예요. 그래서 이거를 미리 제가 겪은 느낌? 대자뷰?
จำไม่ได้ว่าเรื่องไหนแต่ว่าเหมือนเคยพูดกับพี่แน็กเอาไว้นะคะว่าแบบเหมือนเคยเห็นฉากนี้มาก่อนแล้วเป็นฉากที่ออกไปแบบทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ส่วนกูเห็นทุก
เหรอ
데 자뷰, 데 자뷰.
ฉากที่มันเกิดขึ้นอยู่สี่สิบวันแบบหลายๆวันอนาคตอีกกูเห็นหมดอ่ะเออ
เหรอ แต่ยูเหมาะยูอ่ะเหมาะเป็นแฟนกันนะ
ทำไมอธิบายให้ฟังหน่อย
เพราะว่าหน้าคล้ายๆกัน
어 성 격이
หน้า หน้าคล้ายกันนะอันนี้เรื่องจริงนะ
잘 어 울리 겠다 하셨어요.
ขายมาให้ให้ยืนยืนดูให้คนดูเดี๋ยว
아, 근데 제가 봐도 잘 어울리긴 해요.
เออยืนใกล้ๆ
กามินม
เพื่อนๆกด
กันหน้า
องก็รู้สึก
ดูตะกร้า
คล้ายกัน
ว่าเราสองคนเหมาะสมกันเหมือนกันนะ
ได้เลยนะคะ
เออไอ้แน็กอยากมีลูกผู้หญิงผู้ชาย
เอ๊ะ
โอ้เป็นเรื่องแล้ว กูมาเอาไงดีแน็ก
ถูสบู่ถูสบู่
ถูเลยถูเลย
ขัดขี้ใครก่อนเร็วขัดขี้ใครก่อน
เร็ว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 
เร็ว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 ขัดขี้ใครก่อน
เร็ว
มาเลยมาก่อนเลยครับเอาสครับหรือสบู่
เอาผมจะบอกให้มาขายของก่อนมาขายของก่อน
อาเชิญ
มา วันนี้เป็นวันขายของที่ว่าเขาได้กลับไปพักผ่อนนะครับเขาอยากทำทำงานฮะเราก็จัดงานให้เต็มเหนียวเลยนะครับเอ่อก็คือนี่ตัวนี้เป็นสครับที่ผมบอกให้ว่าเนื้อสครับเนี่ยอ่อนโยนอ่อนนุ่มแล้วก็ที่สำคัญสุดนะครับยังไม่ได้เปิดฝา
근데 정말 부드러워서 계속 만지고 싶어요.
กลิ่นหอม
ผิวเนียนนุ่มจนอยากจับตลอดเลยนะคะ
กลิ่นหอมจริง
คือผมจะบอกให้ว่ากลิ่นมันหอมจนอยากดมแทนยาดม
계속 맡아보고 싶다 고
음, 마약처
ปูมีคนบอกว่าเจ๊ปูทำ
향.
럼.
ดีมาก อะไรผ่านกล้องแวบๆเมื่อกี้วิญญาณหรือเปล่า
And 이 언니 스크럽. 어, 여기 그 네. 바디 로션.
Here here here.
스크럽 and 바디 로션.
อ่า
แจ็คมีคนยูแจ็คอะถามอีกถามอีกถามอีก
이 제 품 꼭, 꼭 한 번, 한 번은 꼭 써보시 같이 쓰면은 정말 좋고, 그리고 끈적거리지도 않고, 바디로션 썼을 때 끈적거리지도 않고 가 볍고, 그리고
แจ็คชงเข้ม
โชว์โชว์
피부가 매끄러운 걸 진짜 느낄 수 있어요. 진짜 꼭 써보세요.
กามินแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะสครับกับตัวบอดี้โลชั่นดีมากจริงๆนะคะผิวเนียนนุ่มตัวโลชั่นทาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเนื้อบางเบานะคะแนะนำมากเลยค่ะ
ไหนหน้าเหมือนกันตรงไหนดูหน่อยดิดูใกล้ๆหน่อยดิหน้าเหมือนกันตรงไหน
얼 굴 비슷하 다고 보인다고 그렇게 얘기하
เหมือนกันใกล้ๆ หน้าก็เห็นไหมล่ะ
두 분 얼굴 비 슷하다 고 하셨어요.
ตาเหมือนกันจมูกเวลายิ้มนี่ยิ้มนี่
เขามีไฟเหมือนกันด้วยนะ
จ้องตาหน่อยจ้องตาทิ้ง
눈 도 비슷하 다고.
เน่เน่เน่ดูดูจอมจอม
เขามีไฟเหมือนกันด้วยนะตำแหน่ง
เอามีไฟเหมือนกันเหรอ
ทีเดียวกันที่เดียวกัน
เดียวกันเลยตำแหน่งเดียวกันเลย
ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่หรอกไฟแม่ง
저도 사 실 점 이 작, 작게
ใน TikTok มีประมาณสี่พันคนอ่ะ
찰리처럼 작게 있는 데
ทำการบ้านมาตอนแรกอ่ะ
메이크업 하면 은 가 려 지기 때문에 그래
ตกลงไม่ใช่เหรอ
กูดูคนมีไฟที่เป็นเอาไว้เป็น
서 제가 한 번 더 찍 긴 해요.
ปกติไฝกามินจะเล็กเหมือนของพี่แน็กนะคะแต่ว่าพอดีแต่งหน้าแล้วเขาก็จะจิ้มเพิ่มนิดนึงให้เห็นชัดขึ้นนะคะ
story อยู่สี่พันกว่าคน
음, 음, 음.
อืม อ่ะผมจะพูดเรื่องหนึ่งให้ใครไม่เชื่อเรื่องนี้ผมจะบอกให้มันมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือต้องบอกว่าไอ้เรื่องผงเรื่องไฝเนี่ยไม่ต้องไปสำคัญอะไรมากๆเพราะว่าวันๆแต่ละคนคู่กันมันก็มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสิ่งที่ผมจะบอกให้เพื่อนแล้วเพื่อนฟังคำผมเลยผมผมจะเสกให้มันเป็นจริงให้ดูต่อจากนี้เพื่อนๆทุกคนจะเจอผู้หญิงและผู้ชายมีไฝตรงนี้กันอีกมากมายใน
อุ๊ยอุ๊ยอะไรแวบๆอะไรแวบ
TikTok เพื่อนๆฟังคำผมไว้
เพราะอะไร
กูจะกูจะเพ่งกูทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง
หรอ
ดู
ว้าว
ตั้งแต่วันนี้นะครับจบไลฟ์นี้เพื่อนๆถ่ายถ่ายหรือตั้งแต่ตอนนี้เพื่อนๆถ่ายเพื่อนๆจะเจอคนมีไฝที่เดียวกับกามินอีกเป็นสิบเป็นร้อยคน จำคำผมไว้
พี่ปูรีบไปเติม
จำคำผมไว้
ไม่ไม่เขามีแต่คนสวยๆปูปูเขามีแต่คนสวย
พี่พี่ปูเข้าห้องแต่งหน้าเลยพี่ปูไปเติมมาก่อน
이거 진짜 바디로션.
เฮ้ย
พี่ปูให้ยืมก่อน
แต่เนื้อครีมหอมจริง
เนื้อครีมหอมจริง
เอาปากกาให้พี่ปูยืมก่อนแต้มไฝ
นี่เมื่อกี้สครับไปนะผิวนุ่มมากนะครับ แล้วก็หอมมากๆนะฮะ อันนี้พูดจริงๆเลย
อย่าลืมนะต่อจากนี้ใครเจอแล้วแคบแคบแคบแล้วมาคุยกันไลฟ์หน้าแล้วพวกคุณจะบอกว่าเยี่ยแม่งเจอแต่คนมีไฝตรงนี้ ตรงอื่นคุณจะไม่เจอเลยคุณจะเจอแต่ตรงนี้คุณจำคำไว้ผมเสกให้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนี่มาต่อไปเดี๋ยวคนแม่งด่ากูอีกเต็มเลยนี่ผมจะให้เนื้อครีมอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงถ้ามันกินได้เนี่ยผมโคตรอยากกินเลยนะ
ๆหายไปเลย
เนื้อมันดีมากไม่เคยเจอเนื้อ
เจ๊ เจ๊
แล้วมันเหมือนบิงซู
แบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าเนื้อครีมมันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูนะ
เลยอ่ะ
คือมันจะเป็นอันนี้เป็นเนื้อครีมเนื้อบิงซูนะคะแล้ว feel มันเหมือนแบบพอมันลงผิวไปแล้วมันละลายอ่ะมันแตกตัวเป็นน้ำแล้วมันซึมไปเลยไม่เคยเจอเนื้อครีมแบบ
เออ ใครบอกหลงเต้งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
หยดลงใส่เท้าด้วย ไม่เคยเจอเนื้อครีมแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสิ่งที่คุณจะเจอมันจะเป็นงั้นจริงๆนี่
มันเป็นน้ำจริง
เอาจริงคือควรใช้คู่กันกับสครับนะคะฟางแนะนำให้ซื้อตะกร้าหนึ่งนะคะที่เป็นสครับแล้วก็จะได้สบู่ไปด้วยหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็ซื้ออันเนี้ยแยกเพื่อนเช็คบิลอันนี้ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok นะคะแล้วเพื่อนก็มาซื้อ body lotion เพิ่มแล้วก็เก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok
เฮ้ยแต่แต่เนื้อมันดีจนผมไม่รู้จะอธิบายยังไง
ดีจริง
ๆเป็นน้ำเลยอ่ะ
ว่าว่ามันว่ามันแบบว่ามัน ว่ามันแบบไอ้นี่จริง
ใช่
ใครด่าผมคุณเตรียมไปด่าได้เลยเดี๋ยวคุณจะเจอจริงผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดอะไรเดี๋ยวเป็นงั้นหมดทุกอย่างอ่ะเออ
สีเล็บหวานแหววมากจริง
ห้าหมื่นคนขอคนละแชร์นะครับ แล้วแฉเรื่องไอ้แน็กครับผม
ไปแล้วทุกคน
นี่กามินเขากำลังสครับให้ดูนะครับว่าว่าว่าเป็นยังไง
อ่า
เนี่ยเป็นน้ำเลย
이거 하고 바르면 오래 아, 그 설명 다 했어.
ปกติอยู่บ้านกามินชอบส
อธิบายแล้วก็ได้ว่ามัน
โอเค
ครับอยู่แล้วปะคะ
อะไร
ตัว body scrub อันนี้นะคะพอเรา scrub ไปเนี่ยเนื้อมันจะกลายเป็นเนื้อเหมือนมาร์กน้ำนมแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งห้า ห้าถึงสิบนาทีก็ได้นะคะแล้วค่อยล้างออกแล้วมันจะแบบผิวนุ่มเลยนะคะเพื่อนๆใช่มันไม่บาดผิวนะคะตัว
แต่มันไม่ได้เม็ดใหญ่บาดในผิวนะ
모 기, 모기 물렸어요.
นี้
อันนี้กามินโดนยุงกัดนะคะ
กี้
모기.
เอาจริงๆคือเนื้อสครับอันเนี้ยเหมาะมากสำหรับคือเพิ่งผ่านสงกรานต์มาไงคนไปตากแดดเล่นน้ำกันนะคะอย่างฟางก็คือกลับมาแล้วก็คือเป็นสาวใต้ไปเลยก็คือเหมาะมากกับการใช้สครับ
저
มันผสมขมิ้นอ่อนๆด้วยนะ
มันจะได้ผลัดเซลล์ผิวใช่ผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วออกไปนะคะ
ราคาเต็มสามเก้าในไลฟ์สองเก้าลง
섭
TikTok
잭.
นี่นะคะใครที่ซื้อใครที่ซื้อสครับหนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะจะได้สบู่ไปด้วยนะคะหนึ่งกล่องใครที่ซื้อสครับสองกระปุกก็ได้สบู่ไปเลยนะคะสองกล่อง
ผมข้องข้องใจเนื้อครีมอ่ะมันดีมากอ่ะ
ไม่เคยเจอเนื้อครีมแบบนี้เหมือนกัน
เนื้อครีม เนื้อครีมแบบว่าคือแจ็คลองลองแกะให้เพื่อนๆดูไม่ใช่ลองลองแต้มให้เขาดูว่าว่าอธิบายว่ามันมัน
ไม่
เป็นน้ำน้องนะ
มันเป็นเนื้อครีมที่มันเป็นแบบ
แต่
มันมันเหมือนน้ำที่จับตัวเป็นก้อน
ใช
ดูนะฮะเนื้อ
่
เขาทำยังไง
ครีมนะครับ
มัน feel เหมือนมันบดเหมือนกันนะ
วะ
นี่มึงจะไม่ทักไฝกูเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่ามัน
กูอุตส่าห์ไปแต้มมาให้มึงนะ
อ๋อ
เออจริงอะเอาจะไปทักโอเคโอเค
อย่าไปทักอย่าไปทักอย่าทักปล่อยผ่านไป เออ คือคือคือเนื้อครีมอ่ะ มันแบบไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
ใช่ มันนุ่มมาก
มันนุ่มมาก
คือถ้าถ้าถ้าได้ครีมทาหน้าที่เป็นเนื้อนี้คงดีมากนะมันแบบ
อันนี้เป็นเนื้อครีมเนื้อบิงซู ซึมไปเลยใช่
โบ๊ะแบบโบ๊ะบึม
ไม่แต่ที่ข้องใจสุดคือเนี่ยกินทำไม <laughs> กินทำไม มัน
เออเออ
เพื่อนเนื้อมัน
ไม่กูกินไม่เท่าไหร่เขากินตามทำไมนั่นน่ะชอบชิมตอนแรกอาหารหมารู้ป่ะผมบอกให้เรื่องอาหารหมาผมไม่กล้ากินเพราะเขาดุผมจริงๆเรื่องว่าห้ามกินอาหารหมาแบบเขาไม่ให้เขาไม่ให้เล่นครีมหรือเอาผงซักฟอกมาสาหัวอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาดุผมจริงเรื่องเรื่องว่าเรื่องว่าอย่ากินอาหารหมาอะไรเงี้ยแต่เขาคงปรับสภาพตามอะครับแล้วก็กินอาหารหมาแทนผมไปละ
เออเนื้อมันหายไปเลยเพื่อนๆ อืม
มึงกูว่ากูอ่ะเหมาะกับพวกอาหารหมาว่ะไม่รู้
เออ จะกินมั้ยล่ะเพื่อน
มีไหม
มีอาหารแมวเปียกด้วย
อันนี้แม่งเหมือนโรตีไงไม่รู้เลย
เออ
ไส้ครีมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ป่ะ
โรตีไส้ครีมนะครับวันนี้กดที่ตะกร้าได้เลยผมคือผมไม่รู้จริงๆว่าจะอธิบายเพื่อนๆยังไงว่าให้ให้ทดให้ให้ลองอันเนี้ย
แต่เนื้อมันดีจริง
바디로션 발라주세요, 찰리.
ช่วยทาโลชั่นให้หน่อยค่ะพี่แน็ก
อ่ะคุณชาลีทา
ผักเยอะๆเลยผักเยอะ
ชาลีทาทาแล้วก็
ผมอะ
ๆ 부드러워, 부드러워요, 부드러워 요.
นุ่มมากเลยนะ
เออ
소프 트,
เนา
คะนุ่มมาก
소프트, 소프
เข้าไปทา
ะเพื่อนๆอย่าลืม
트.
ตอนไหนวะ
ไปกดตะกร้า
ๆเมื่อ
สวย
แล้วก็
กี้ไป
นะ
กดจ่ายตังค์
ให้พี่แน็
คะใจ
กันด้วยนะค
กทาให้
ตังด้วย
ะ
เมื่อกี้ล้างสครับ
นะคะ
เออ
ออก
เพื่อนๆดูนะครับว่าว่าเนื้อผมไม่รู้จะอธิบายจริงๆยังไงว่าแบบว่าเนี่ย
เฮ้ยมันนุ่มจริง
แล้วมันนุ่มมากนุ่ม
ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ๊ปูทาเต็มตัวแล้ว
นุ่มนุ่มจนตกกระจายอ่ะมันเหมือนน้ำที่แบบละลายไปละลายไป
와우.
ใช่
ละลายไปในนี้เลยอ่ะ
มันถึงเป็นเนื้อบิงซูไงพอมันโดนผิว
อืม
어때 요?
ปุ๊บแล้วมันละลายไปเลยค่ะ
부드 러워요?
ดูดิ
นุ่มไหมคะพี่
제 피 부 부드러워 요?
จากสามร้อยห้าสิบตอนนี้เหลือ
ผิวเขานุ่มไหมคะพี่แน็ก
นุ่มลื่นมาก
สองร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะ
ต้องจดจำเอาไว้เนี่ย
หอมหน่อยหอมตั้งแต่
เพื่อนๆตัวตัวโลชั่นบิงชูอ่ะ
หอมหน่อยหอมเออหอมดิ
ราคานี้ได้แค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
เออ
찰리 꼭 기억해주세요. 잊, 잊으면 안 돼 요.
หอมดิชาลี
ต้องจำไว้นะคะพี่แน็กห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ
จำไว้ครับจำไว้ จำไว้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราวตลอดไป
เออ
ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ
ทุกใจ
ฉันจะทบทวน
음.
เฮ้ยชอบ
เนื้อครีมดีจริง
첩 첩 찡찡
อืม
จากสามร้อยห้าสิบตอนนี้เหลือแค่
찡찡 소프 트.
สองร้อยแปดสิบแปดนะคะ
ผมอยาก
ได้แค่ สามร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ
อยากได้มาทาแบบครีมมันมีครีมทาหน้าที่เป็นเนื้อแบบนี้ผม
สองร้อยสองร้อยยี่สิบแปดนะคะสองร้อย
สองร้อยยี่สิบแปดสองร้อยยี่สิบ
พี่เปิ้ลหน้า
ยี่สิบแปด
แปด
เหมือนแม่แม่กูเหมือนกันนะ
จากสามร้อยห้าสิบนะคะ
พี่เปิ้ลพี่ชื่อเหมือนแม่ผมแล้วหน้าเหมือนแม่ผมด้วย
อุ้ย
เหมือนจริง
พี่หน้าแก่เหมือน
ไม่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 แก่ไม่แก่แม่ผมอย่างนี้จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือน ชื่อเหมือนแล้วก็หน้าเหมือนด้วย
เอาจริงเหรอ
เออ
제, 제형이 진 짜 부드 러워
แม่มึงไงสบายดี
แม่สบายดีครับ
요.진 짜.
ตัวเนื้อสัมผัสดีมากจริงๆนะคะนุ่ม
ดีมากซึมไว
그리 고
มากๆเลย
มาก
진짜 부드, 아, 진, 아, 그냥, 그냥 이거 써봐야 안, 알아 요.
ต้องลองใช้ถึงจะรู้นะคะ
진짜 후회 안 하실 거예 요.꼭 한 번씩 써 보세요, 여러 분.
ผมขอบคุณทุกคนที่ลองกดสั่งกันจริงๆนะเพราะว่าเพราะว่าเนื้อครีมดีจริง
ใครกดสั่งไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
ดีจริงครับดีจริง
เนื้อเป็นแบบนี้ดีมากจริง
เนื้อแบบอธิบายไม่ถูกว่าดียังไงเรามาเรามาเล่าเรื่องตอนเด็กๆบ้างดีกว่าแจ็ค
เอาจริงๆตั้งแต่
เออดีกว่านะมา
อ่ะไอ้แจ็คกำลังนั่งพอดีเลยแล้วก็โดนเรียกเล่าเรื่อง
เอาเอาจริงๆตั้งแต่ขายมาเนี่ย
เอายัง
ๆยังไม่เคยเจอเนื้อแบบนี้
เฮ้ยผมบอกให้ว่านี่เป็นเนื้อครีมเนื้อครีมแรกที่ผมเคยเจอ
จริงๆ
เนื้อโลชั่นบิงซู
เพราะอะไรครับ
จริงๆ
โลชั่น
บิงซูโลชั่น
เป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นอย่างนี้ผมจะบอกให้ว่า
หอม
นี่ผมทาเป็นร้อยครั้งเนี่ยมันยังซึมเข้าไปเลยทาไปหลายครั้งแล้วเป็นสิบครั้งแล้ว
มันทำให้เราอยากทาเรื่อยๆเนอะ
มัน
มันทำให้เราอยากกินด้วย
เอ้ยเออคือผมข้องใจแล้วเนี่ยว่า
มันทำให้เราอยากทาเรื่อย
เนื้อมัน
เขาเอาเอาอะไรมาใส่แบบว่ามันเป็นนี้คือคือ
มันเหมือนมันบดเลยอ่ะ
ทุกคน คาเลนดูลา คาเลนดูลา 빙수 โลชั่นเนื้อบิงซูใช้เพียวหรือผสมโลชั่นทั่วไปกับตุลาสองร้อยยี่สิบแปดบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
อ๋
อ่
อ
어, 꼭 세트 로
าเพื่อนๆกดตะกร้ากันใหญ่เลยค่ะ
같이 사보 고 세 트 선물로 정말 선물해도 정말 그 받는 사람도 하는 사람도 기분 좋을 것 같아요.
อืม
แนะนำให้ซื้อเป็นเซตด้วยนะคะแล้วก็ หรือว่าซื้อไปฝากเป็นของขวัญให้ก็ดีเหมือนกันนะคะแนะนำมากๆเลย
ๆอ่า
คือ
วันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของน้องแล้วนะ
ให้กูพูดไป คือไม่ไม่ไม่บอกเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าตอนนี้มีเวลาเวลาที่เราไลฟ์เร็วจะมีข้อความมาหาผมเยอะมากว่าแบบว่า
ไม่เตือน
ไม่รู้เรื่องเวลาไลฟ์แล้วก็คือแบบหลายคนกำลังตอนนี้ยังนั่งรถอยู่เลยยังนั่งรถติดกลับบ้านอยู่หลายคนมากๆ
เออ ใช่
저 도 일찍 약간 일찍 라이브 시작 해서
เลยนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นคนรับข้อมูลเยอะสุดคือแต่ละคนจะส่งมาแบบเฮ้ยพี่ยังนั่งรถอยู่เลยยังไม่อะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่าหลายคนตอนนี้ยังเพิ่งเลิกงานหรือบางคนเนี่ยยังไม่ออกจากที่ทำงานเลยนะครับเวลานี้
모든 그 많은 사 람들 이 몰 라가 지 고 그런 얘기를 하셨어요. 그래가지고 양해 부 탁 드리 고 뭐 그 런 얘기를
กามินบินกี่โมงครับ
ไม่บอก
เพื่อนๆคะจะบอกว่าตัว body lotion อันนี้นะคะ ช่วยได้ดีมากนะคะสำหรับที่แบบ
ไม่บอก
ใครไปเล่นสงกรานต์มาใช่ไหมคะ หรือใครที่มีแบบว่าผิวแตกลายนะคะ
내가 고민 아 라
ช่วยได้ดีมากเพราะว่าตัวเนื้อโลชั่นคือเขาซึมง่ายซึมไวสั่งดี
내가 고민 อะไร ไม่บอก
ซึมดีมากเลยนะคะ
확인 원하 냐 뭐 그런 얘기
ใครดูในรถไม่ปวดตาผมอยากรู้
โปรโมชั่นสครับหนึ่งกระปุกได้สบู่หนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาทสครับสองกระปุกได้สองกล่องห้าร้อยห้าสิบบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เซ็ตผมได้ด้วย ฟางเหยียบตีน ผมชอบอ่ะผมชอบเนื้อครีมมันมากอ่ะผมไม่รู้
อ่า
จริงๆ เราเราอย่าเผลอกินก็พอ
อธิบายยังไงเออ
โปรโมชั่นสครับห้ากระปุกได้สบู่ห้ากล่องหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทสครับสิบกระปุกได้สบู่สิบกล่อง
หลอกจับมือสาวก็ไม่บอก
สองพัน สองพันสามร้อยบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
หายันคอแล้วตอนเนี้ย
คนท้องใช้ได้ไหมคนท้อง
ได้ได้คนท้อง
ใช่เปล่าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้ยังไม่ได้
เจ๊ท้องเจ๊ก็บอกดิ
ภาพที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช้ได้เปล่า
ฮะพี่ปูท้องเหรอ
บ้า
พี่ปูบอกว่าตอนนี้ไม่มีผอนะ
ไม่ได้ขี้กูไม่ได้ขี้
ไม่แต่ว่าไอโลชั่นตัวเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่ามีรอยแตกลายนะคะ หรือว่าผิวแบบผิวไหม้จากการ
อ่ะคุณแม่หลัง
อ๋อ
โดนแดดมาอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่หลังคลอด
คลอดก็ได้จ้ะคุณแม่หลังคลอด
เฮ้ย
ใช้ได้เพราะมันซึมไวมาก
ผมอยากรู้ว่า
근 데 이거 정말 하나 하나 아니고 하나 아니고 다 어, 여러 개 좀 사서
ครีมอะไรที่
สบายไหม
충분히 계속 계속
สบายไหม
ดีเลยชอบมาก
쓰면 은 좋을 것 같 고 그리 고 뭐 아니면 하나 하나를 먼저 사보고 분명 진짜 좋아서 또 다시 재구매할 할 것 같아요.
มีนักไข่ มีซาร่า
저 같아도. 그러니까 꼭 하나씩은 사서 꼭 써보시길 바라고 그리고 좀 어, 여유가 되신다면은 아, 이- 이게 이제 그 프로모션으로 구매해 보시면 더 좋게 좋은 찬스 기회로 받아보실 수 있습니다.
ก็อยากจะแนะนำให้ซื้อกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าราคาถูกจริงนะคะ แล้วก็แต่ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจให้ลองซื้อกันคนละชิ้นสองชิ้นไปลองก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาซื้อใหม่แน่นอนนะคะ กามินรับรองเลยแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเอ่อมีกำลังทรัพย์นะคะ
อยู่
ก็แนะนำให้ซื้อเป็นโปรโมชั่นหลายๆ ขวดไปแบ่งกันก็ได้นะคะ
오케이. โปรโมชั่นสครับห้ากระปุกได้สบู่ห้ากล่องหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทสครับสี่กระปุกได้สบู่สิบกล่องสองพันสามร้อยบาทโปรโมชั่นสครับสามสิบกระปุกได้สบู่สามสิบกล่องได้โปโลไลด์พร้อมลายเซ็น
ไอ้แจ็ค
หกพันบาท
คนถามว่าทำไมมึงเหมือนใจแอนจัง
ดู ยู ยูขายเก่งกว่าเจอีก
แนะนำ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำโปรโมชั่นสครับสามสิบอันแถมเออ
하고 있다고 하 셨 어요.
아
ได้สบู่อีกสามสิบอันนะคะแค่ห้าพันสี่เองตกอันละแค่ร้อยกว่าบาทเอง
จริงๆ아 제 가 한국어 로 하면 충분히 잘할 수 있을 텐 데
อันนี้ถูกมาก
ขายเก่งมาก
그 래도 해석 아 뭐지 해석해주는 분 이 있어 서 정말 감사 합니다.
ใครสอนยูขาย ยูใครยูยูขายของเก่งแน็กสอนใช่ไหม
กามินบอกว่าถ้าพูดเป็นภาษาเกาหลีก็เก่งอยู่แล้วนะคะ
อ่า
แจ็ค
Baby, baby,
Yes I'm baby
yes, baby.
I'm not อันตราย
เพื่อนๆคะตะกร้าที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้นะคะจาก
ฉันเป็นเด็กคนหนึ่ง
หกพัน บาทนะคะ เหลือห้าพันสี่ร้อย
ฉันก็แค่เด็กคนหนึ่ง
บาทนะคะ สามสิบ กระปุกนะคะ
กูเนี่ยแหละกูชอบบอกว่ากูอันตราย
เหลือกระปุกละสามร้อยแปดสิบ บาทเองนะคะ
กระปุกละร้อยแปดสิบ
ตกกระปุกละร้อยแปด
ไอ้แจ็ค
ครับ
สิบเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย
ซื้อกระปุกเดียวสามเก้า
จะ ได้สบู่ไปด้วย
คนถามว่าทำไมมึงเหมือนใจแอน
ใช่ใช่แถมสบู่ด้วยสามสิบก้อน
จริงเหรอ
ได้สบู่ไปด้วย
ไปตอบเขาหน่อยดิ
ไอยูกะ
เพื่อนๆอย่าลืมไปเก็บโค้ด
ไอ
TikTok กันนะคะ
เอาไหมขายเสื้อเอาไหม
티셔츠?
네, 티셔츠 판다고
วัน sale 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 สิบ
갖고 싶 은지.
อันนี้พี่ไปใช้อยู่ใช้ดีนะ
ยี่สิบบาท
ใช่ เพื่อนๆจะบอกว่า
ใช่
How much?
อยู่ให้ให้ให้
one hundred
สบู่อะ
ให้มีมีมี
One hundred?
สบู่หอมมาก
ให้ให้ตัวนั้นคง
ใช่
หอมเหมือนลูกอมอะหนูเลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขามันน่ากินมาก
โดกันนะ
พี่พี่ปูเอาใช้อยู่ คือ
พี่ปูเลย
ฟอกตัวอยู่
เป็นไงพี่ปูใช้แล้วเป็นไง
พี่ปูจากผิวหยาบกร้านตอนนี้ก็
หอมมาก
หอม
นะ
หนักมากขึ้น <laughs> ไม่ใช่สวยมากขึ้น
비타민, 비 타민 향.
ใช่ หอมมากนะคะสบู่
กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ เหมือนกินวิตามินเลย
어, 그, 비누, soap, 비누는 프로모션으로.